สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้อ้ายชาติจะมาเอาปลาไปไว้ถ้ากินเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ปลากำลังโตงามเนาะครับ เดี๋ยวอ้ายชาติจะมาเอาปลานะครับ ไปไว้ถ้ากินนะครับ จัก 3-4 โลเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะครับเนาะ อ่ะ สิแตกบ่ล่ะ <laughs> พอได้อยู่พี่น้อง ถึงสิบ่แตก จอมบ่ฉีกกะ ลุ้น มาลุ้นครับ มาลุ้น ครับ นี่แหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ กะมีหยังเฮากะ นี่แหละครับ ผักยางฮางหญ้าครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง ผักกระเฉดน้ำเนาะครับ มีรอบเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับว่าจะ <laughs> ของก้อนหินพี่น้อง ตายบ่บัดนี้ อู้ย ขาดเบิดแล้วแหผม อุ้ย อุ้ย ตาย ดังปุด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 อยู่ โอ้ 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 โท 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย แหขาดหลายแต่พี่น้อง โอ้ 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 ลุ้น มาลุ้น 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 ว้า โอ้ มา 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 มาปลด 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 โอ้โห นี่พี่น้อง โอ้ย รุ่นนี้ต้องลาบเนาะ นี่ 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 ปลาดุกรุ่นนี้ครับ นี่ โตกำลังงามเลยครับผม โอ้ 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 มา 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 พี่น้อง มาปลดซอยกัน เฮ็ดจั่งใด๋ปลดเบิดบัดนี้ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ พี่น้องมาเด้อ อ้ายชาติสิลาบปลาสู่กิน ว่าแต่สิลาบปลาหยังดีล่ะ ปลาขาวหรือปลาดุกก่อนพี่น้อง บาทเดียวพอเลย บาทเดียวพอ บาทเดียวพอ อู้ นี่ปลาทับทิมหน่อยพี่น้อง อันนี้ปล่อยมัน เดี๋ยวจะเอาแต่ปลาดุกไป อันนี้มันกำลังตรง เยอะ เยอะ <laughs> ม่วนม่วนพี่น้อง ม่วน <laughs> โอ้ย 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 นี่ อันนี้ปลาทับทิมเล็กเนี่ย ปล่อยก่อน ปลาเข็ง ปลาเข็งโตกำลังปิ้ง กำลังพอปิ้งครับ ปลาเข็งนะครับ มีทุกปลาครับ มีทุกปลา บ่มีแต่ปลาข่อ ปลาข่อบืนออกเบิดหรอ บ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง นี่บ่ได้ซื้อเลยครับ ซื้อแต่น้ำปลาผงชูรสนะครับ นี่คือพอเพียงนะครับ ปลาขาว เอาแต่ปลาดุกกับปลาเข็งครับพี่น้อง โตส่ำนี้นะพี่น้อง ปิ้งฮ้อนๆ ปิ้งฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่งไหม ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นี่ ว้า สุดเท่านั้นล่ะผมว่า อันนี้โตน้อยๆ ปล่อยมันไป มันเล็กเกิน เออ นั่น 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 นี่แหละตัวน้อยๆ นี่แหละ อสรพิษเลยนี่